สวัสดีจ้า วันนี้พามาตกปลาอีกแล้วนะคะ เมื่อวานมาไม่ได้ปลาจ้า เมื่อวานฝนตก วันนี้อากาศดีเลยค่ะ เมื่อเช้าฝนตก โทรช่วงสายๆหน่อยแดดออกเลยพากันมาตกปลานะจ๊ะ วันนี้บรรยากาศตกปลาวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ น้ำใส ไม่รู้จะได้หรือเปล่าวันนี้ แต่เริ่มต้นดีมากเลยค่ะวันนี้ ตกไม่ถึงสิบนาทีได้ปลามาแล้วค่ะหนึ่งตัว เป็นปลาดุกนะคะ ท้องใหญ่มาก สงสัยจะมีไข่ ถ้ามีไข่คงจะได้ต้มยำนะคะ <laughs> ต้มยำไข่ปลาคงจะแซ่บน่าดูเลย วันนี้ขอให้ได้ปลาเยอะๆนะคะ เป็นแรงใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปถ้าได้ปลาเยอะเดี๋ยวจะส่งรูปมาให้ดูนะคะ ขอบคุณจ้า ยังไม่จบคลิปนะคะ เดี๋ยวจะเอาปลามาให้ดู ได้จ้าหนึ่งตัว ได้แล้วจ้าหนึ่งตัว ท้องน่าจะมีไข่นะคะปลาดุก เริ่มต้นดีมากจ้าวันนี้
Golly, a big bass came out of there.
มีเป็ดมา ด้วยจ้าวันนี้สามตัว
Ooh, he big.
จะเอากลับบ้านดีไหม <laughs> จะเอากลับบ้านดีไหมเนาะเป็ดน้อย ไม่น้อยนะคะ ตัวใหญ่มากเลยเป็ด
Big. I told you he was big. I saw it the first time.
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
Big. I told you I saw it.
มีกระปุก โอ้ได้หลายจ้าวันนี้มานมานจ้ามานมาน มันมานเด้อจ้ามื้อนี้ เรามาตกปลาวันนี้ เรามาตกปลาวันนี้เรามีเครื่องดื่มชูกำลังด้วยนะคะโอ้ย เย็นๆสดชื่นเลยค่ะ น้ำเก๊กฮวยของเรา